สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผม ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาถูกราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ NISSAN SYLPHY ครับผม คันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบสี่ ครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก เบนซินรุ่น V ครับผม มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถศูนย์บาทไปเลยครับผม และทางเรามีบริการจัดไฟแนนซ์และไปส่งรถ ให้คุณลูกค้าถึงที่บ้านท่านได้เลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับ รุ่น Minor Change แล้วนะครับผม กระจังหน้าตัว V นะครับผม ไฟหน้านะครับ Daylight นะครับผม สีดำเดิมโรงงานเลยนะครับคันนี้ รถบ้านเดิมๆเลยครับ ไฟท้าย แอล อี ดี ครับผม นี่เลยครับผม เติมน้ำมัน อี ยี่สิบ จากโรงงานได้เลยนะครับคันนี้ นี่เลยครับผม อี ยี่สิบ โรงงานเติมได้เลยนะครับ สีนะครับผม อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามธรรมชาติเลยนะครับผม แต่ไม่น่าเกลียดแน่นอนครับ โอเคครับ มาชมภายในกันต่อเลยนะครับ ภายในนะครับคุณลูกค้า เบาะกำมะหยี่นะครับผม เดิมๆเลยนะครับ ไม่ขาดไม่ช้ำเลยนะครับผม เบาะปรับสูงต่ำได้นะครับ มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับผม เกียร์แมนนวลนะครับผม สภาพภายในนี่ใหม่มากเลยนะครับ คุณลูกค้า นี่เลยครับ มาชมเบาะหลังนะครับผม เบาะหลังนะครับ แทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับผม ดูเลยครับ ไม่ขาดไม่ช้ำเลยครับคันนี้ โอเคครับ มาชมท้ายรถกันต่อเลยนะครับ ท้ายรถนะครับ คุณลูกค้า กว้างมากเลยนะครับผม ความกว้างความลึกนี่เป็นเมตรกว่าเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ รถไม่เคยชน ไม่เคยติดแก๊ส และไม่มีน้ำท่วมครับผม ผมรับประกันให้เลยครับ โอเคครับ ไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ และผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับ จะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับ ว่าเพราะขนาดไหนนะครับ ติดแล้วครับ ชึ่งเดียวทีเดียวติดชึ่งครับผม แอร์เย็นมากเลยครับ โอเคครับ มาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ เครื่องบอกเลยนะครับ คุณลูกค้าแห้งๆเลยครับผม ไม่มีเยิ้มไม่มีซึมเลยครับ ดูเลยครับ เครื่องแห้งๆเลยครับผม ผมดึงไม้วัดโชว์กันสดๆร้อนๆไปเลยนะครับ ไม่มีควัน ไม่มีไอเลยครับผม ผมเข้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm ครับ เครื่องแน่นปึกครับผม และผมรับประกันเลยครับ รถไม่มีชนหนักหรือตัดต่อหรือพลิกคว่ำน้ำท่วม หรือเคยติดแก๊สไม่มีนะครับผม ทางเรารับประกันให้เลยครับผม หาอยู่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ระบบเครื่องช่วงล่างสมบูรณ์มากเลยครับผม เครื่องดีมากครับ แอร์เย็นฉ่ำไปเลยครับผม คันนี้เย็นๆฉ่ำๆเลยครับ นี่เลยครับ สดๆร้อนๆเลยครับผมครับผม คันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ ผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับ จะขับใกล้ขับไกลทางเรายินดีเลยครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผม